บทเรียนไม่อยากบรรยายจบวันนี้ฝันเป็นจริงไม่หาย
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
วันหนึ่งที่ยินดี ทุกสิ่งเราทำได้ทุ่มใจจากหัวใจ ลมตารินออกมาเส้นทางนั้นยาวไกลการเดินทางที่มีคราวเรียนรู้และเติบโต สุดท้ายเราเรียนจบ เพื่อนกันและครูบา ที่ร่วมทางมายาวนานตัวเราที่ก้าวไป ด้วยไร้คำบรรยาย วันนี้วันมีฝัน ไว้ใจไปตามลมพัดซัด วิทยาลัยเทคนิคนี้คือที่แห่งความฝัน วันที่ภูมิใจ ไม่เคยจะลงเสีย รวงของความดีคงอยู่เยือกเล่าลำทุกก้าวที่ก้าวมานำมาสู่ความนำวิทยาลัยแห่งนี้ คือศูนย์รวมชีวิต แรงจูงใจเบื้องลง ไม่เคยทำให้ท้อ ยิ้มทุกคราและพลัง สานแสนใจให้เต็ม นี่คือผลลัพธ์ที่เราได้เรียนรู้ผสมควร วันหนึ่งนี้ภูมิใจสมดังที่ใจ ฝัน เลี้ยวมองไปเต้าลง เส้นทางนี้ไม่ง่ายคนที่พร้อมวางความคิดมีใครใคร กำลังใจจากไทย ไม่เคยรู้สึกเหงา ทิศมิตรที่เราเรา คือที่ปลูกแปลงใจ วันที่ภูมิใจ ไม่เคยถูกลงเสีย ห้องของความดีคงอยู่
ฮัลโหล
เลือดมันทุกก้าวที่ก้าวมานำมาสู่ความงามวิทยาลัยแห่งนี้ คือศูนย์รวมชีวิต ที่ยินดี ทุกสิ่งเราทำได้ ภูมิใจจับหัวใจ น้ำตารินออกมา สนทางนั้นยาวไกล การเดินทางที่มีค่า เรียนรู้และเติบโต สุดท้ายเราเรียนจบ
โลโล
กันและคู่ตา
รพินนาถ สุขดิษฐ์ รพีพัฒน์ ภานุวงศ์ รพีพัฒน์ พิงไธสง รพีพัฒน์ ทองอยู่แบบ รพีวิทย์ สิงห์ล่า รวิสุทธิ์ อินสวน รพีพัฒน์ พูลรักษ์ รัชชานนท์ สืบนุการ รัชชานนท์ ทองน้อย รัชพล เหรียญน้อย รัฐนันท์ ชันวัฒนพงศ์ รัฐภูมิ ปั้นท่าโพ รัตนไตร ยิ้มปิ่น
วันที่ภูมิใจ ไม่เคยจะลืมเสีย พวงของความดี คงอยู่อย่างเลิศล้ำ
ปวริศ เสงนา ปวิช สิงห์รอ ปัญจพล สุชาติ ปัญญพร เพ็งดี ปัณณวัฒน์ ขาวผ่อง ปาริชาติ จำวงศ์ ปิยะปาฐ ภูตาบนาค ปิยภูมินทร์ ศิริศักดิ์ไพบูลย์ ปิยมนต์ พิกาทอง ปิยวน นุชรุ่งเรือง ปิยวัฒน์ อยู่ช้าง ปิยวัฒน์ ศรีวงศ์
ยันทุกคราวและละลัน ส่องเสริญใจด้วยกัน นี่ครับ
เกียรติใช่ไหมเกียรติศักดิ์คำดี ไกรวิทย์ปานจักร ไกรวุฒิพาธา ขวัญนภาจันจี คชาชาติสิริสุวรรณ คมสันกลิ่นชาวนา ศิรากรทรายทอง คุชานนท์สุดโสม จตุพรกลิ่นคำ จตุรพรธานี จักรกิจเชยอักษร จักรพัฒน์กวางแก้ว จารุเดชทับอิน
ไม่เคยได้รู้สึกตัง
ธนกร ธนขว้าง ธนกร เฉยทอง ธนกร ฉายศรีอ่อน ธนกร คำพิระแปง ธนกฤต ประถม ธนกฤต เณรแก้ว ธนกฤต ชีโสต ธนกฤต เจิมจวง ธนกฤต นาคอินทร์ ธนโชติ บุตรดาสอน
ยศวัฒน์มาท้วม ยศรันเลืองเกิด ยุทธนาโสภา เยาวเรศธนสถาพร รณกรจินดาพงศ์ รพินพรหมมัน รพีพัฒน์บุญพรหม รพีรักษ์อ่อนเอม รวิโรจน์กาลังกา รวิโรจน์แคทอง รังสิมันต์คงกระพี รัญชิดาแจ่มจำรัส รัฐภูมิสายทอง รัฐภูมิออสเอก รัตนากรเขียวเพียร รัตนากรเนียมเปีย
เรียนจบแล้วเรียนสนุกสนาน พื้นคืนยิ้มแก้มกับปืนตา
อีกห้านาทีนะครับ เหล็กจะเริ่มโหลดขึ้น
รอคอยมันผ่านไป เรื่องนี้เราภูมิใจและสุขใจ
เรียนมาได้หกหลายปี มีทั้งสุขขอใครรอยยิ้มในใจ วันนี้ถึงเวลาพลิกชีวิตใหม่ แค่ครองก่อความฝันไปต่อมือในมัน วันที่เรียนจบแล้วมาเรื่องยินดี ความสำเร็จทำนี้ยิ่งใหญ่ในใจ ถึงเราสู่ความฝันที่รอไกล วันนี้เราทำให้เราเธอ ความไปยิ่งยากไม่อยากมี ทุกยนที่เธอเฝ้าฝันมา ปลายทางนี้คือความฝันที่ตามหา วันนี้เราทำได้ด้วยกัน สองลาทุ่งฟ้าในวันนี้ เราจะเรื่องน้อยย้ำกันไป ไม่แปลกใจไม่มีวันที่เสียดายเพราะเราร่วมฝันกันไปจนสุดวัน วันที่เรียนจบแล้วมาเรื่องยินดี คู่ความสำเร็จครั้งนี้ยิ่งใหญ่ในใจ จึงมุ่งนั้นสู่ความฝันที่ไร้ไกล วันนี้เราทำได้แล้วเธอ วันเวลาเพี้ยนไปไวเหลือเกิน เป็นเรื่องราวที่ฝันในใจ จากเล็กน้อยจึงโตขึ้นได้ วันนี้ฉันภูมิใจที่สุด ครูทุ่มให้ไม่เคยท้อไหล อาจารย์ยังคงเป็นเสาหลัก ให้ความรู้ไม่เคยหมดใจ วันที่สิบเราเนิบไป วันที่สี่ได้ดีทั้งบ้าน ก็เพราะครูบาอาจารย์ข้างจริง ทุกคำสอนจากใจที่มีกิน วันนี้สิทธิ์อยากได้ดีสุดใจ วนกลับมารำลึกถึงวันที่เพื่อนเรื่อยดีที่ห้องรวมกัน สิ่งที่ลืมไปละไม้หลาย